นี้ไปดูการสร้างความเข้าใจและก็การสร้างสื่อสารที่ดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ โดยทางตำรวจภูธรภาค แปด ครับสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มทักษะในการสื่อสาร และเป็นผู้สื่อสารที่ดีให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดครับ ที่ห้องประชุมศูนย์ฝึกตำรวจภูธรภาค แปด ตำบลขุนทะเล อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี พลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค แปด จะได้มีการฟังคำบรรยายสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มทักษะในการสื่อสาร และเป็นผู้สื่อสารที่ดี ตลอดจนการสื่อสารในภาวะวิกฤต ให้กับข้าราชการตำรวจ และโฆษกตำรวจภูธรสังกัดภูธรภาค แปด นะครับ ทั้ง เจ็ด จังหวัด โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐวุฒิสุวรรณทิพย์ รองอธิการบดีฝ่ายแผนยุทธศาสตร์วิชาการ และทรัพยากรมนุษย์ พร้อมคณะวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เป็นผู้บรรยายให้ความรู้
ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็กล่าวว่าปัจจุบันเรื่องการสื่อสารเป็นเรื่องใกล้ตัวและสำคัญต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนอย่างมากเนื่องจากการสื่อสารที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอาจจะส่งผลไปในแง่ลบทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการขับเคลื่อนการสื่อสารในยุคดิจิทัลให้มีทักษะการสื่อสารที่มีความทันสมัยและรู้เท่าทันสื่อและเป็นการสื่อสารที่ดีในการให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ
ในส่วนของตำรวจภูธรภาคแปดนะครับ วันนี้ก็จัดให้มีการ ฟังคำบรรยายแล้วก็สัมมนาลักษณะเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มทักษะในการสื่อสารนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การเป็นผู้สื่อสารที่ดี นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือการสื่อสารในภาวะวิกฤตนะครับ ซึ่งค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเจ้าที่ตำรวจผมก็จะเจอเรื่อง แรงๆเร็วๆ แล้วก็ด่วนๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐวุฒินะครับ สุวรรณทิพย์นะครับ ท่านรองอธิการบดีและคณะวิทยากรที่มาให้ความรู้นะครับ ทุกคนที่มาวันนี้ตั้งใจฟังครับ เขาสนใจเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเขานะครับ และเขาคิดว่าเขาน่าจะไปพัฒนาในเรื่องการทักษะในการสื่อสารให้ดีขึ้นครับ
ในการที่จะปรับตัวนะครับของทางตำรวจนะครับในการที่จะให้ข้อมูลกับประชาชนให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะครับรวมถึงเป็นทักษะในการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงต่างๆให้ตอบโจทย์การรับรู้ของประชาชนในยุคนี้นะครับให้ตรงประเด็นนะครับให้ กระชับแล้วก็สามารถนำเสนอผ่านสื่อดิจิทัลในรูปแบบต่างๆได้ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวคิดทฤษฎีนะครับที่จะอธิบายให้ทางตำรวจซึ่งมีทักษะดีอยู่แล้วในการให้บริการประชาชนผมแค่เสริมแนวคิดเรื่องของบุคลิกภาพนะครับ การเสนอข้อมูลและการให้สัมภาษณ์นะครับโดยเฉพาะหลักๆที่เราเน้นกันก็คือว่าการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเพื่อจะให้สื่อมวลชนได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนในทุกมิตินะครับแล้วก็ไปเสนอข่าวต่อประชาชนอย่างถูกต้องครับ